สวัสดีครับโอ้
สวัสดีตอนบ่าย คุณสบายดีไหม
สบายดีครับ มาลองกันครับ เขาบอกว่า iPhone เนี่ยนะครับ คว่ำหน้าจอลงหรือเอาอะไรมาคลุมที่หน้าจอ iPhone ปึ๊บ อันนี้อยู่ที่พื้นโต๊ะนะครับ แล้วเรียก หวัดดี Siri อากาศตอนนี้
มีเมฆเป็นบางส่วนในตอนนี้
เอ้า
และมีอุณหภูมิอยู่ที่ 31 เซลเซียสคาดว่าจะมีอากาศปลอดโปร่ง
ไหนบอกว่าเขาไม่ทำงาน เอ้า
13 นาฬิกาลองอีกครั้ง
ผมตั้งค่าอะไรผิด จริงๆ สามารถเปิดปิดได้ครับ ถ้าอยากคว่ำหน้า iPhone แล้วหวัดดี Siri แล้วเขาไม่โต้ตอบนะครับผม ให้ Siri ไม่ทำงานเวลาคว่ำหน้า iPhone ทำอย่างไร มาตามกัน
หมอคอมรีวิว
ขออนุญาตเป็นการส่องแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม 1414 plus นะครับผม เรามาดูฟีเจอร์นี้ว่าไปตั้งค่าอย่างไรครับตอนนี้ผมปลดล็อก
ไฟหน้าจอรีลง การตั้งค่า
หน้าจอมาเรียบร้อยนะครับใช้งานร่วมกับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
VoiceOver นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานโดยทั่วๆไปก็จิ้มตามเมนูเข้ามาได้เลยนะครับ ไปที่การตั้งค่าครับเพื่อนๆ หาการตั้งค่า
สกุลการตั้งค่า
ให้เจอนะครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
แล้ว 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไปปุ๊บ
การตั้งค่า Wi-Fi พิทักษ์ขีดล่าง
เข้ามาที่การตั้งค่าแล้ว
รูมขีดล่าง 5G ปุ่ม
ไปหาเมนูที่ชื่อว่าการช่วยการเข้าถึงกันครับ
การแจ้งเตือน ปุ่ม เสียง และการโฟกัส ปุ่ม
ปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเพื่อนผู้ใช้งาน VoiceOver
เวลาหน้าจอ ทั่วไป ปุ่มศูนย์ควบคุม จอภาพ และหน้าจอโฮม การช่วยการเข้าถึงปุ่ม
นี่แหละครับ หาการช่วยการเข้าถึงนะครับ เจอแล้ว 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไปกันนะครับปุ๊บ
การมองเห็น หัวข้อ
แล้วเข้ามาในนี้แล้วปุ๊บ ไปที่เมนูเกือบสุดท้ายเลยครับ ชื่อว่า Siri นะครับ ผมไปอย่างรวดเร็วครับ เพื่อนๆ 1 นิ้วปัดขวาปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับ ผม 4 นิ้วแตะครึ่งล่างหน้าจอครับปุ๊บ
การตั้งค่าเฉพาะแอปปุ่ม
แล้วก็ปัดซ้ายย้อนกลับมา
ปุ่มและการช่วยการเข้าถึง Voice over Siri ปุ่ม
ซ้ายอีก ครับ นี่ครับ หาเมนูที่ชื่อว่า Siri ครับ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้ามา
พิมพ์โต้ตอบกับ Siri
เราจะไปหาเมนูที่ชื่อว่า
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
รับฟังหวัดดี Siri เสมอใช่ไหมครับเดี๋ยวลองปัดขวาไปฟังเมนูนี้กันก่อน
Siri จะรับฟังเวลาหยุดพักของเลือกอยู่ ค่าเริ่มต้น นานกว่า นานที่สุด ตั้งค่าระยะเวลาเสียงพูดโต้ตอบ ต้องการการโต้ตอบแบบอัตโนมัติ เลือกอยู่ ต้องการเสียงพูดโต้ Siri จะพูดโต้ตอบเมื่อเป็นรับฟังหวัดดี Siri เสมอ เปิด
เนี่ย
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เมนูนี้นะครับ รับฟัง หวัดดี Siri เสมอเปิดอยู่เนี่ยครับ รายละเอียดเป็นไงครับ ปัดขวามา
รับฟังหวัดดี Siri เมื่อ iPhone ของคุณคว่ำหน้าจอ หรือถูกคลุมหน้าจออยู่
เนี่ยนะครับ คือ ถ้าเมนูนี้เปิดอยู่ คุณจะคว่ำหน้าจอ หรือมีอะไรมาคลุมบนหน้าจอของ iPhone อยู่ Siri ก็ทำงานนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตปัดซ้ายมา
รับฟังหวัดดี Siri เสมอ เปิด
ผมเนี่ยบางครั้งอยาก
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
มีความเป็นส่วนตัวในบางครั้ง1 นิ้วแต่2 ครั้งที่เมนูนี้รับฟังหวัดดี Siri เสมอ 1 นิ้วแต่2 ครั้งปิด
ปิด
นี่เมนูนี้ปิดแล้วนะครับเนี่ยครับ
Siri รับฟังหวัดดี Siri เสมอ ปิด
แล้วผม
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ล็อกหน้าจอไป ล็อกหน้าจอนะครับ แล้วคราวนี้ผมคว่ำหน้าจอครับ คว่ำลงไปปึ้ง เมนูนี้ถูกปิดแล้ว เดี๋ยวเราจะดูครับว่าไสยศาสตร์จะมีจริงหรือไม่ ของดีของขลังที่ไหน ถึงแม้เราปิดแล้ว ถ้าเราสั่งยังติดตื่นขึ้นมาอยู่ แสดงว่า Apple ไม่ขลังจริง แต่ตอนนี้ครับ ผมจะเรียกหวัดดี Siri อากาศตอนนี้ เงียบกิ๊บเลยครับเพื่อนๆ ไม่ดังแล้วครับหวัดดี Siri อากาศตอนนี้หวัดดี Siri หวัดดี Siri ดังเกิน ไม่ติดครับ แต่ถ้าผมหงายหน้าจอขึ้นมาปั๊บหวัดดี Siri อากาศตอนนี้ แอวหงายแล้วอ่ะหวัดดี Siri อากาศตอนนี้
มีเมฆเป็นบางส่วนในตอนนี้ และมีอุณหภูมิอยู่ที่ 31 เซลเซียส คาดว่าจะมีอากาศปลอดโปร่งเริ่มต้นตั้งแต่
แล้วล็อกหน้าจอ ล็อกหน้าจอ คว่ำลงไป
13:23 นาที
คว่ำลงไปตอนนี้ล็อกหน้าจอยัง ล็อกยัง ล็อกยัง คว่ำลงไปหวัดดี Siri อากาศตอนนี้หวัดดี Siri หวัดดี Siri หวัดดี Siri ไม่ได้ครับ หงายหน้าจอขึ้นมาตอนนี้หน้าจอหงายแล้วนะ ไม่มีอะไรขวางนะครับหวัดดี Siri ฉันคือใคร
คุณชื่อ นายหมอคอมสิทธิโชค
ขอบคุณครับ รู้ว่าผมคือ
แต่เพราะเราสนิทกันฉันเลยเรียกคุณว่านายหมอคอม
อ้าวสนิทกันด้วย ฮะ นายหมอคอมครับผม ลองนำไปตั้งกันดูนะครับ ชอบแบบนี้ก็ปิด แต่ถ้าอยากให้กลับเป็นแบบเดิมก็เปิด
13:23 นาที
ทิ้งไว้นะครับสำหรับหวัดดี Siri รับฟังหวัดดี Siri เสมอนะครับ เปิดหรือปิดได้ตามใจชอบ ลองไปดูนะครับ ถ้าชอบชอบไหมถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจนะครับ อย่าลืมกดแบ่งปันแชร์ต่อ กดกระดิ่งตีระฆังกันด้วย เป้ง ลาไปก่อนนะครับ กับผมสีโชควรินันท์บริการหมอคอม1414พลัสครับ สวัสดีครับผม